ครับน้อง natty พากินพาเที่ยวมาอีกแล้วครับวันนี้มากับพี่ชายนะครับปีเมียครับวันนี้มาไหนครับ
ว้ายมีคนนี้
มากับลุงคิดด้วยวันนี้นะครับโอ้มาดูครับนี่ครับบรรยากาศนะครับวันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะครับมาอยู่บ้านเราครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาเที่ยวโมนันซ่าใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับ
มีคนตกปลาด้วย
ไปครับไปเดินเดินพาเพื่อนๆไปดูหน่อยนะครับ ไปครับน้อง natty พากินพาเที่ยวอ่าให้ดูกันโอ้ดูน้ำอ่าไป
พ่อพ่อพ่อ
เดินเลยครับเดินนะครับพา
พ่อพาไปดู
น้อง natty พากินพาเที่ยวไปต่อแล้วครับมาดูบรรยากาศน้ำโบนันซ่าไปดูกันอ่าไปดูกระต่ายอยู่ตรงไหนครับกระต่ายครับพาเพื่อนไปดูหน่อยครับ อ้าวเอาขาลงดีๆหน่อยนะครับโอ้ไปครับพาเพื่อนไปดูหน่อยโอ้มีนกด้วย ไปครับเดินเดินเดินถึงกระต่ายตรงไหนพาไปบอกไปหน่อย
ดูต้องใช้ก่อน
น้อง natty ครับพากินพาเที่ยวไปครับไปครับเดินครับ ไปครับเอาโหยหาไปครับเดินครับเดินเดินเดิน
แต่ว่ามันปิดแล้วนะ
ไปไปหายายน้อยไปดูอะไรครับโอ้เสียบริษัทนะครับ คริสต์มาสนะครับปีใหม่ของเรา ไปนะครับของ natty โอ้ ไปหาลุงคิดทางนู้นครับ โอ้ดูครับมาครับมาเร็ว มาครับ อืม โอ้โหมาครับนี่ครับพี่พี่เมียครับโอ้มากับพี่ครับวันนี้ครับ มาครับ โอ้โหครับ
เราอยากเข้าไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเขาล็อกอยู่ครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับต่อไปดูครับไปดูทางอื่นก่อนเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวพาไปครับ อ้าวไปครับไปดูเดินดูไป ค่อยๆเดินครับไม่เก็บหรอกครับไปเดินไปเลย ไปแล้วครับ โอ้อ้าวดูยายน้อยกับตาสอนนะครับมาวันนี้โอ้โหดูครับหมอกตีไปแล้วพี่พี่เมียไปแล้ว โอ้ ดูบรรยากาศอ้าว
ถ้ารับตายาวเลย
อ้าวมาอะไรครับวันนี้ครับโอ้ใส่หมวกหน่อยครับใส่หมวกหน่อยครับ ใส่หมวกหน่อยครับพี่เมียครับ โอ้ย Happy New Year ครับโอ้โหใส่หมวกให้มันสีแดงหมดเลยครับทั้งตัวเลยครับ สีแดงทั้งตัวเลยครับมาโทรศัพท์มาก็ถือให้ครับมาโทรศัพท์ไปครับไปไป
ที่สูงที่สุด
ไปครับคุณไปดูไปดูครับน้องกติพากินพาที่ออกไปแล้วครับ อ่าวันนี้
ที่สุด
ไปแล้วครับ อะไรครับ
ขึ้นไป
ขึ้นไปครับไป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 ครับ
ลงมามัด
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยเดินเลย
อ้าวพี่ได้ไหม
ขึ้นได้ครับ ตีขึ้นมาแล้วให้ดูครับเดินมาโทรศัพท์มาโทรถือให้ไปขึ้นไปเดินไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเดินไปเลย
เดินกลัวเสียวลงอ่ะ
ขึ้นไปเดินไปเลยเดินไปเลย
เสียว
ไปเดินไปครับ เดินไปครับเดินไปครับ ถึงยังครับ
ถึงแล้ว
โอ้โหถึงแล้วครับ ขึ้นมาที่สูงจริงๆเลยน้อง
อ่าบันได
natty โอ้โหสูงมากครับเราดูข้างล่างครับ
สูงไหม ดู ดูที่ไหน
ดูข้างล่างครับ เอามาแล้วครับดูข้างล่างครับ
น้องเคส น้องเคส
อืม
น้องเคส น้องเคสจะตีอยู่เนี่ย
มาครับบรรยากาศครับเราขึ้นมาสูงครับดูข้างล่างครับ
น้องเคส น้องเคสอยู่นี่
โอเคโอเคไม่เป็นไรมา ขึ้นมาขึ้นมา
น้องเคสอยู่นี่ อืม ระวังด้วย ตรงนั้นก็มีนะ ไปลงแล้ว น้องเคสอยู่นี่ตีอยู่นี่ น้องเคสอยู่ข้างบน
มาเร็วมาเร็ว
มามีที่จับกลับด้วย
เอา เอานี่กลับเลยเหรอ เอาโอ้มีม้าโยกด้วย
น้องเคสมีมาโยกด้วย
โอ้โห มีม้าโยกด้วยบรรยากาศข้างล่างนะครับ ไม่ได้ไปไหนครับอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์โมเดลซ่าโมเดลซ่าเขื่อนอุบลรัตน์เหมือนเดิมเพราะมีหมีใหญ่ด้วยนะครับหมีใหญ่ มีหมีใหญ่ด้วยมาครับเราไม่ได้ไปไกลไหนครับเรามาเที่ยวบ้านเรานะครับปีนี้
ขี่ม้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านมาใกล้ๆครับ
นั่นแหละ
น้อง natty พากินพาเที่ยววันนี้มากับป้าด้วยนะครับนี่ โอ้ดูถ่ายรูปครับ อ้าวพี่พี่เมียขึ้นไปครับโอ้ดูดูพี่เมียครับโอ้ พี่เมียมาทำอะไรเหรอ ลังนกหรือเปล่าเนี่ย
น้องเคสขึ้นมาเลยไหม
เออ ไปครับเดินลงครับโอ้
ตุ๊กตาใหญ่
ลงแล้วตีจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดินไปดูสถานที่ตัวอื่นนะครับ ดูก่อน แล้วมาดูมุมนี้ครับมาดูมุมนี้นี่ดูแล้ว
โอ้บอกกินก็ไปนั่งบัวบัว
อ้าวอ้าวอ้าวรอดไปไหนล่ะโอ้ดูพี่เมียครับ อ่ามีมีใหญ่มีใหญ่ไปดูมีใหญ่โอ้โหอะไรครับนี่ โอ้โหไปดูหมีใหญ่ครับหมีใหญ่ นี่ครับมีเซนตาคลอสน้อยด้วย โอ้หมีใหญ่ หมีใหญ่
เออหมีใหญ่
หมีเขียวกับเสื้อแดงโอ้ย
หมีใหญ่หมีใหญ่
หมีใหญ่หมีใหญ่
โอ้
โอ้หมีใหญ่ โอ้ถ่ายรูปด้วย เอฟ ซี เอฟ ซี ถ่ายรูป
เออนั่งมานะเออนั่งเออนั่งมา
เออดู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 เด็กซีมาถ่ายรูป เอฟ ซี ถ่ายรูป
โอ้หล่อจังเลย
ไป อ้าวอ้าว
ไป มีแล้วมา
ไปไปเดินเดินเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งพ่อบอกว่าอย่าวิ่ง เดี๋ยวก็ล้มอีกโอ้เอา ไปแล้วไปดูไปดูมุมนี้ ค่อยๆเดินนะค่อยเดิน
มีเต่าด้วยนะ มีเต่าด้วย
ไปไปเดินไปดีๆ อ่าโอเคครับ
มีที่ร้านอาหาร
บรรยากาศ ไปครับไปแล้วค่อยๆเดินนะ ค่อยเดินนะ
ขึ้นไปข้างบน
ไปข้างบนไหน
ไป เลย
มีไอ้ข้างบน
ใช่เอาขึ้นมา
ไปขึ้นไป
นั่งแม่ก่อนถ่ายรูปก่อนนี่
ขึ้นไปขึ้นไป ไป
นั่งคู่กันก่อน
ข้างบนสวยมากเลยอ่ะ
อ่ามาไปดูข้างบนด้วย ดูข้างบนสวยด้วย
โอ้มีชิงช้าด้วย
โอ้โหข้างบนมาแล้วมีชิงช้าด้วยโอ้
ไอ้ก็คือร้านอาหารของโบนันซ่า
โบเลซ่าไหนครับตรงนู้นโอ้โบเลซ่า ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ บรรยากาศข้างบนนะครับ
น้ำหนักของซีเดียที่จะโยกได้ไหม
เอาอันถ่ายกับน้องแล้ว
นี่นะครับ
เอาถ่ายกับน้อง
อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
อ่าหนึ่งสอง
นี่พี่พี่เมียกับน้องอาร์ตี้นะครับวันนี้น้องอาร์ตี้พากินพาเที่ยวมาโบโนซาซาซา
โอ้ลูกค้าเอาอ่ะ
ดูบรรยากาศนะครับ
สวยมากเลย
ผมมองดูบรรยากาศข้างล่าง
มีรถด้วยตรงนั้นน่ะ รถด้วย
ไหนครับ
อ่ะ
เอาเดียวนี่
รถ นู่นไกลๆก็คือพักใหญ่น่ะ
ครับ
นู่นนะพ่อเห็นไหม
ไหน โอ้นะครับพระใหญ่นะตี้ว่าอยู่นู
นู่น ไกลอ่ยู่
นอยู่นู่นนะครับพระใหญ่ เอามาไกลนะครับไปครับไปเดินลง
ก็มาไกลอยู่นะ
ครับเดินลงครับค่อยๆครับ
เดินเราแล้วนะ
โอ้แล้วซ่าคุณเดี๋ยวแนวเนี่ย อันน่ะไปดูนั้นแล้ว
มีหมา ตรงนี้มีที่พักด้วย
ไป เดินลงไป
มีรถจักรยานไหม
เต่ายักษ์
ไปเดินลงไปเดินไป
มีรถจักรยานไหม
เต่ายักษ์เสือ
ปุ๊บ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 
ไปที่ไปดูพาไปดูเต่ายักษ์ป่ะ
จักรยาน
จักรยานมาแล้วทางนี้ไป ค่อยๆเดิน ไหนครับไปดูมุมอื่นๆดีครับ เต่ายักษ์โอ้
วิ่งลงไปได้
มาดูเต่ายักษ์ครับเต่ายักษ์
เอาไปเบิ้ง
นี่เต่ายักษ์อ่าค่อยๆเดินลงมาครับเต่ายักษ์ครับไปดูเต่ายักษ์ไอ้เบียร์ไปดูเต่ายักษ์แล้ว โอ้โหเต่ายักษ์ครับ โอ้
มามา
เต่ายักษ์ครับโอ้โห โอ้เต่ายักษ์ครับนี่ครับเต่ายักษ์ มีเต่ายักษ์ให้ดูด้วยครับระวังขี้ระวังขี้โอ้ เต่ายักษ์ครับนี่ครับเต่ายักษ์มากเลยนะเนี่ย โอ้ดูพี่เมียครับโอ้ไปนั่งเต่าแล้วจริงโอ้ ไปนั่งเต่ายักษ์ทำไมโอ
หมาง้ง
นี่ครับเต่าพันปีครับเต่าพันปี นี่เต่ายักษ์น้องกะตี้ไม่กล้ามาเนี่ยครับเต่าพันปีครับ
พ่อเหงาเหงาหมางงเลย
ไปขึ้นไปครับ
พ่อคะดูไหมหมางงเลยเราผ่านไปทางหลัง
โอเค ไหน
นี่หมางงเลย้
โอ หมาอะไรมาลงไปลงไปขึ้นไปขึ้นไป
ไปได้
ขึ้นไปไม่ต้องไปครับไปไปไป
ตรงนั้นก็มีนะ
ไปครับขึ้นไปขึ้นไป ไปไปขึ้นไปเลย
แม่อยากไปไหน
ไม่ต้องไปหรอกมาเนี่ยมาเร็ว มาเร็วขึ้นไปครับขึ้นไปไปแล้วไปดูมุมอื่น มุมนี้คือเต่ายักษ์นะครับนี่ครับมุมเต่ายักษ์ครับ
โอ้โห
ไปดูนู่นมุมนู่นไป เดินค่อยๆเดินโอ้โหวันนี้น้องอาทิครับขาเก็บขาแล้วครับเป็นมีแผลเป็นบาดนะครับ โอ้ มาดูมุมนี้นะครับดูดูมุมนี้
ไม่ยัง
ไปไปเดินไป มุมนี้นะครับเป็นมุม
พัตเตอร์
เอามาถ่ายมาถ่ายกับป้า
โอ้
เนี่ยไทยแม่นะ เอามัน natty มานั่งเนี้ยเออนั่งกับพี่พี่เมีย
โอ้โหเต่ายักษ์โอ้มามุมนี้ครับมุมนี้มุมนี้
ไปนั่งกับอา
กลัวมันตก
มันไม่ตกหรอก ไปมีแทงเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับ
ตรงนี้ก็ได้นะมี
มีอาหารมาทั้งพี่ตะเนาะมีอาหารมาทั้งพี่
นี่นะ กำลังจะเดินทางกลับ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  โอ้ยเล่นไฟอีกแล้วเฮ้ย
จมูกก่อนเนาะ
โอ้ยไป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  กำลังจะกลับไปแล้วนี่ครับบรรยากาศเราจะเดินกลับแล้วน้องอาร์ตี้ มาถ่ายรูปแล้วอันนี้อัดคลิปมานะครับ น้อง natty มาดูรถใจด้วย อ๋อ อ่ากลับมาไปดูกระต่ายเหรอ
มีอาหารด้วยนะ
อ่าโอเคไปไป
เอาอาหารไหมพ่อ
โอเคครับ
นี่มีอาหารด้วย
ไหนอาหารอ่ะแครอทเหรอสี่สิบบาทแต่ไม่มีคนเอามัน
สี่สิบบาท
มันหมดแล้วอาหารหมดแล้ว
บาทเหลือยี่สิบบาท
อ่าไม่อาหารหมดแล้วมาเร็ว
มีอันนี้มีเด็กถั่ว
โอเคไหมอ่ะอ่ารู้ไปดูไหนไหนกระต่ายอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
ตาย
โอ้มาดูกระต่ายนี่กระต่ายกระต่ายนี่เหรอเรามาดูกระต่ายนี่เหรอ ไหนกระต่าย ไหนมีไหม
นั่นไงข้างล่าง
ไหนครับมาดูกระต่ายไหนอยู่ไหนครับมาแล้วมาแล้วกระต่ายมาแล้วนี่ไงว้ายมาแล้ว
แล้วที่
มาแล้วกระต่ายมาแล้ว มันอยู่นี่เอง
ไปดูลักเบอร์
ไปแล้ว
ลักเบอร์กันครับ ดูลักเบอร์
โอ้ มาดูครับโอ้หมาพันธุ์อะไรเนี่ย
ดูดักเบอร์
ไซบีเรียม
ฮะ
ไซบีเรียม
ดูดักเบอร์
ไซบีเรียนโอ้ เมียว่าไซบีเรียน โอ้ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าว่าขามันแต่ว่าหางมันดุน
โอ้ หมาพันธุ์อะไรเอ่ยหน้าหมาแล้วเนี่ย
นี่ก็ต่ออีกอันหนึ่งที่เป็นหน้าของ
ไปไปหาดู
แต่หน้า
เอ้า ไหนไหนครับ
ตายแล้ว
โอ้ กระต่าย นี่ไงว้ายมันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระต่ายทำไมหน้าเป็นแบบนั้นน่ะ
อาหารมันหมด
สีขาวกระต่ายสีขาวไปแล้ว
เฮ้ย ข้างหลังก็มี
ไหนครับ
ข้างหลังมี
ไหนครับไปดูหน่อยครับ
มันหยุดก้อนหิน
โอ้ไปตัวข้างหลังด้วย
โหตัวข้างหลัง
เรื่องนี้มีไหมตีดู
ไปแล้วครับอ่า natty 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 ครับ
อันนี้ไม่มี
natty ครับ
ไป
natty ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับบอกแล้ว natty มามุมกระต่ายอย่าลืม
เกือบละ
บอกหันหน้ามาหน่อย ไปครับไปครับเดินไป โอ้ นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็อังตี้มาโบโนซ่า
มา แล้วคำสุดท้ายเรามาดูอันใหญ่ๆกัน
แล้วนะครับคลิปนี้มาโบโนซ่า
ไปยัง
ยังไปดูอันใหัญ่
แล้วนะคร บ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ๆนู่น
ไปไปมา
ก็อย่าลืมนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้อง natty หน่อยนะครับ
ว้าอย่าลืม เรียนที่แปดไปดูอันใหญ่ๆอันัใหญ่เลย
โอเคคร บคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณก่อนนะหันหน้ามาขอบคุณก่อนครับ natty ลืมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้อง natty ด้วยนะครับจบแล้วครับ จบที่โมโนซ่า